สวัสดีค่ะ เฮ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย สวัสดีค่ะ
โอ้โหเฮ้ยเหรอคะ
วันนี้เราอยู่กับพวกเราในรายการ
หมดแล้วค่ะ
วันนี้จะมากิน
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหรอ กิน
เอ้ย
ค่ะ
โอริโอ้นะคะ
ค่ะ
เอามาเป็นให้ลงไปเลย มันแดง เอามันแดง
ผมก็ต้องการความเย็นสบายแบบ
เอามันแดง
Mitsubishi Electric Mr. Slim มี Move Eye Human Sensor พร้อมรางวัล Thailand Beauty Award
โอ้โห
จากชีวิตคุณ
นะคะ
สนับสนุนโดย Toyota Vios
เดี๋ยวนะคะคลิปก่อน โอเคค่ะ เราก็ได้มาเท่านี้แล้วนะคะ นี่เห็นไหม นะ โอเคก็จบคลิปเลยบ๊ายบาย
ไป
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กด subscribe ถ้ามีปัญหาก็
ค่ะ
แล้วพวกเราจะมาช่วย โห